อู้ บานพาวเวอร์สวยๆ อีกดอกครับ
โอ้
สวยๆ อีกดอก
มางามแท้เนาะ มับ อุ้ย งามคัก
เอา ดอกไงครับ ดอกเดียวป่นอิ่มอีกแล้ว
อุ้ย
สุดยอดเลยวะ
ดอกใหญ่คัก
เกิดขึ้นมาส้นต้นไม้แบ่ง ก็ยังสวย มันบานอีกแล้วครับ ได้ดอกส่ำจานอีกแล้ว
ขากันขาเบิ่งขา
สุดยอด แต่ละดอก ดอกเดียวป่นอิ่ม
อุ้ย
สวย
ๆ ขาใหญ่คัก
ขนาดถืกฝนยังสวยงามอยู่ ตูมสวยๆ อีกดอกแล้วครับ ตูมสวยๆ อีกดอก ขาใหญ่ๆ เลย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี สู่ผู้สู่คน เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ วันนี้ก็พาพี่น้องตามล่าหาเห็ดไคขาวอีกมื้อหนึ่งครับ ป่าแถวบ้านเห็ดอันอื่นบ่ออก เมื่อวานเห็นเห็ดละโงกนิดหน่อยครับ แต่พวกเห็ดตระกูลเห็ดดินบ่เห็นเลย คันบ่ได้เห็ดไคขาวก็คือบ่ได้เห็ดเลยครับ
แม่นจ้ะ
ไปครับ ไปลุ้นนำกันกับตาเพ็งกับญาติมื้อนี้ สิหมานส่ำใด สิได้พอป่นบ่
มื้อวาน
สิพ้อดอก
ยายอาจบ่ได้มาเนาะ มาแต่ตาเพ็งผู้เดียวจ้ะพี่น้อง
สิพ้อดอกใหญ่ส่ำจานคือมื้อวานบ่ หรือเขาเจ้าจะไปหมดล่ะ ไปลุ้นนำกันครับ ครับ ไปลุ้นกันเลยครับ
ไปจ้า
เข้ามาแล้วคือเก่าแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาจ ช่องตาเพ็งสายเลาะครับ ก็เป็นกำลังใจคนทำคลิปเนาะครับ ไปลุยกันเลย หมานบ่หมานไปลุ้นนำกันครับ ดอกแรกของมื้อนี้ครับ ไคขาว ดอกบานๆ ได้บ่เนาะดอก <laughs> ไม่รอด เมื่อวานบ่เห็น <laughs> เชื้อต่อไป ก็บ่ฮู้ว่าดอกที่สองเพิ่นสิไหวบ่ ดอกสอง ไหวไม่ไหวมาดูกัน โอ้ ยังไหวอยู่ เบิ่งหม่องนี้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> ขากับดอกอยู่คนละหม่อง ดอกนี้ก่อน ดอกครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังสวยครับ ดอกนี้ของป่าเพิ่นกิน ดอกก็ขาอยู่คนละหม่อง แต่ดอกยังแข็งอยู่ครับ
ดอกยังแข็งงามอยู่
ตัวนี้เป็นกระแต บ่แม่นหอย
บานเพอเวอร์
นะ
บานเพอเวอร์
บานเพอเวอร์ นี่ บานเพอเวอร์เพิ่นนะ ใส่ ใส่จักดอก จักดอก เบ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง
บานเพอเวอร์เลย
อีกแล้ว
พูด พี่ พี่ พี่
นี่ เอา ดอกส้มก่อน
หมานล่ะ หมานล่ะ
สองดอกกันเนาะ
สาม
ใส่ดอกสาม
นั่น
อุ้ย ดอกสามผ่าน เอา ดอกไงครับ ดอกเดียวป่นอิ่มอีกแล้ว
อุ้ย
สุดยอดเลยวะ
ดอกใหญ่คัก
เกิดขึ้นมาส้นต้นไม้แบ่ง ก็ยังสวย มันบานอีกแล้วครับ ได้ดอกส่ำจานอีกแล้ว
ขากะหนา
ดอกกะหนา ขากะใหญ่ ดอกเดียวป่นอิ่มอีกดอกแล้วมื้อนี้ครับ ไป อีกสองดอก บาน
โทษเลยเนาะ
นี่ดอกนี้ครับ บื้อ ขาใหญ่เพอเวอร์เลย
เบิ่งขา เบิ่งขา
สุดยอด แต่ละดอก ดอกเดียวป่นอิ่ม
อุ้ย
สวย
ๆ ขาใหญ่คัก
ขนาดถืกฝนยังสวยงามอยู่ เจอบานอีกดอกแล้วครับ ทางนี้ ดอกสวยๆ ตูมสวยๆ นี่ ตูมสวยงามมาก
โอ้ ตูมจังซี่คืออยู่ อันนี้ก็พอดอกเขาสองดอก คืออยู่ คืออยู่
ขา
อุ้ย สวยคัก
เจองามๆ อีกดอก
งามๆ เลยพี่น้อง อยู่ในโพนเลย
กำลังงะงาม
ๆ ลองบานแข็งๆ
หลังเขียวๆ หลังแหล่เอ็นๆ นะตัวนี้
หอม
กำลังดันขึ้นปานเห็ดเผาะครับ สองตูม บานงามอีกดอกครับ
ตูมก็มาพ้อบานเนาะ นั่นขี้ดินพอตอดเลย
อู้บานพาวเวอร์สวยๆอีกดอกครับ
อีพอ
สวยๆอีกดอก
เอามางามแท้เนาะ มับ อุ้ย งามคัก ชื่นใจ
ตูมสวยๆอีกดอกแล้วครับ ตูมสวยๆอีกดอก ขาใหญ่ๆเลย บานน้อยๆแต่แข็งครับ ดอกบานเล็กๆอีกดอก มื้อนี้คือหลอดลงเรื่อยเนาะ สิวายแล้วบ่ สิหมดซ้ำแล้วบ่ ปวกจิกครับ ปวกดอกเดียว
ขายาว
ปวกจิกอีกดอกครับ แต่สิบ่เห็นมื้อนี้เห็นดอกหนึ่งครับ เริ่มหลอดลงเรื่อยๆแล้ว ขาใหญ่แต่ดอกน้อย <laughs> มันข้ามครับ
ออกน้อยแหละ
เบ้ย ท้องเหลืองอร่าม หัวผัดลุบ <laughs> เห็ดเผิ้งตองก็เริ่มออกแล้วครับ ข้าวแป้งก็ออกบ่มีหมู่ ดินเพิ่นยังแฉะอยู่ครับ ต้องการแดด มาพ้อก็มาพ้อดอกหนึ่งพี่น้อง บ่พ้อเป็นหมู่คือเพิ่นเลย
ดอกเดียวโคโล
เดียวก็ดอกใหญ่ครับ พ้ออีกดอกหนึ่งครับ
ออกหม่องละดอกก็เอา
สรุปยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ ได้เครื่องกะต่าอยู่ มื้อนี้ก็ดอกงาม ดอกใหญ่คือเก่า มีน้อยมีใหญ่ หลอดลงมาเรื่อย เพิ่นสิหมดซ้ำก็บ่จัก ดินเพิ่นแสะนำครับ ดินต้องการแดด แต่ก็มีฮอยพี่น้องเพิ่นย่างก่อนอยู่ดอก เหลือตาหมู่เพิ่นนั่นนี่ นี่ยังถือว่าหมานอยู่ครับ ได้เครื่องตา ได้แกงใหญ่ ได้ป่น ป่นบักใหญ่พุ้นละ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ พาพี่น้องไปเลาะทางใด
กลับบ้านแล้วค่ะ
ป่าแถวบ้านก็เริ่มหายากแล้วครับ คันเห็ด
แม่นจ้ะ
เห็ดไคบ่ออก บ่มีเห็ดให้เลาะเลยครับ ดินเพิ่นแซะ แล้วพายุลูกนี้ออกไปพุ้นละครับ แดดเข้ามา ดินเพิ่นต้องการแดด เห็ดก็หมดซ้ำ
พักป่าเนาะ
แม่น เห็ดเพิ่นพักป่า คันฝนตก โอ้ คันฝนเซาตก คันแดดออก 4-5 มื้อนี่ คือสิออกทุกเห็ดอยู่ครับ ตามสายเห็ดเพิ่นว่าว่า
แม่นนะ
<laughs>
แม่นตี้